สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมีดแบรนด์ BG Knife นะครับผมวันนี้จะไปเจอกับมีดเล่มไหน ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BG Knife ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ วันนี้เรามาเจอกับมีดที่ เรียกได้ว่าสีสันนะครับผมสีสันนี่คือฉูดฉาดมากนะครับสำหรับใครที่ชอบสีจี๊ดจ๊าดนะครับ ผมแนะนำเล่มนี้เลยนะครับ นี่ ซอง Kydex ลาย Kevlar นะครับผมแล้วก็ด้ามเป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมิติตัวมีดนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับออกจากซอง เหมือนเดิมนะครับผม BG Knife ก็คือมีโลโก้นะครับ แล้วก็มีชนิดเหล็ก แล้วก็อันนี้ลูกค้าให้ สลักชื่อนะครับผมก็สลักชื่อให้เขาด้วย แล้วก็มี BG Knife นะครับผมเหมือนเดิม อันนี้เป็นใบ 4 นิ้วนะครับผมใบ 4 นิ้ว ด้าม 4 นิ้วนะครับ เป็นวัสดุเหล็ก N695 นะครับ แล้วก็ ด้ามเป็นวัสดุ G10 นะครับผม G10 สีส้ม แล้วก็ดูหมุดนะครับ หมุดจะพิเศษแตกตาไปหน่อยเพราะว่าหมุดจะเป็นหมุดคาร์บอนนะครับผม นี่หมุดคาร์บอน 6 มิลนะฮะ แล้วก็มาด้วยสาย lanyard เหมือนเดิมนะครับ ใบ 4 นิ้วจะจับถนัดมือหน่อยนะครับ นี่นะครับการ grip อันนี้จะเป็นผิวซาตินนะครับ เป็นผิวซาตินขัดมือนะครับผม ขัดมือ นี่นะฮะ สำหรับใครที่ชอบมีดที่แบบ เกลี้ยงๆมีดที่ ดูแบบ งองามนะครับผมนี่ฮะแนะนำเลยครับ แล้วก็ตัวด้ามตัวนี้นะครับ ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าสีส้มในเมืองไทยนี่คือหายากมากแทบจะไม่มีนะครับ ต้องนำเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ ก็นานๆจะมาทีนะครับด้ามสีส้ม แล้วก็เล่มนี้เป็น เล่มที่ลูกค้าได้ ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนแรกผมจะทำไว้เก็บจะทำไว้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยฮะแต่สรุปก็ ลูกค้าก็ขอซื้อผมก็โอเคเอาให้ครับ นี่นะ การจับถือ นี่ครับ แล้วก็วัสดุซองนะครับผม ซองจะเป็นซอง Kydex นะครับซอง Kydex สีส้มลาย Kevlar นะครับ นี่สวยๆเลยครับลาย Kevlar แล้วก็จะมี Tek-Lok นะครับ Tek-Lok ที่ติดพวกกระเป๋าพวกเข็มขัดอย่างเงี้ยได้หมด นี่นะครับ ก็ สีจี๊ดจ๊าดนะครับ ลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้ส้มหมดเลย ผมก็จัดให้ฮะ นี่เดี๋ยวเสียง นี่คือแน่นหนานะครับผมแน่นหนามีดไม่หลุด นี่นะครับ ความคมของมีดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูใน short video นะครับผมถ้าใครอยากดูก็ ติดตามกันได้นะครับผม นี่ครับ ก็วันนี้มาสั้นๆนะครับผม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับสำหรับแบรนด์ BG Knife นะครับก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ฝากติดตามให้ถึง 1,000 Subscribe ไวๆนะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ